เช่น
ตัวที่เสียมันไม่ได้เสียแค่ แบตนะครับ มันจะส่งผลมาที่ซ็อกเก็ต
ของมีความคล้ายคลึงกันมาก
สายชาร์จด้วยนะครับ
ในขณะเดียวกัน ก็พบว่ามีของจากจีน
พังไป นะครับ
ก็คืออันนี้ภาชนะในสมัย
แตกไป เห็นไหมครับ
เส้นทางจากภูเขาทองบางกล้วยนอก จังหวัดระนอง มายังแหล่งโบราณคดีท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับนี่ครับ
คาดว่าใช้เป็นเส้นทางข้ามมหาสมุทรในช่วงพุทธศักราช
แตกไป
ศูนย์ถึงหกร้อย
อันนี้ปกติ
หรือระหว่าง
ถ่ายเป็นเลือดได้เพราะฉะนั้นถ้าถึงภาวะเนี้ยก็จะรักษาค่อนข้างยากค่ะ ค่ะที่น่ากังวลก็คือคนที่มีโรคประจำตัวทั้งหลายนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีโรคไข้เลือดออกที่รุนแรงได้นะคะเช่นคนมีโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคไตโรคหัวใจนะคะแล้วก็ที่น่ากังวลอันนึงคือโรคไข้เลือดออกเองเนี่ยยังไม่มียารักษานะคะเพราะฉะนั้นการรักษาส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นการรักษาประคับประคองหรือว่าเป็นการรักษาตามอาการของคนไข้
สารพัด ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำทุกอย่างครับทั้งเทปกาวสเปรย์หน้ากากเครื่องทำความสะอาดเครื่องกรองฉนวนฉลากยันฟิล์มติดรถยนต์นะครับฟิล์มของเรานี่ติดได้สารพัดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถเก๋งรถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็ติดได้หมด
ครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยครับผมชาร์จเข้าแล้วนะ
หลังพระเจ้าสิริบุญสาผู้ครองนครเวียงจันทน์สิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด
โอเคครับ